รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Sun and Star อุปกรณ์ Camping สัญชาติไทย Atom Coffee กาแฟที่คุณทำเองได้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดี
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อาสวัสดี
พี่อาสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
พี่อา
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็พบกับเรารายการสวัสดีครับ
อืม
นะครับ กับพี่ไอวันนี้ แล้วก็แขกรับเชิญ
ใช่ค่ะ
ทาง PSI SARADEE เก้าสิบเก้า
อื
นะครับ
ม
ก็ติดตามกันได้เนาะ
ครับครับ
รายการของเราก็เช่นเคย มักจะหาคนที่แบบอยากคุยกับเราด้วยนะครับพี่ไอ
ใช่ ต้องบอกว่า
พี่แล้วพี่อยากคุยกับผมใช่ไหม
ต้องบอกว่า เจอกันแล้ว
ครับ
เจอกันแล้วเคยเจอกัน
ได้
ใช่
ได้เคยเจอกันแล้วแล้วก็
แล้ว ใช่
ครับ
รู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้อยากคุยด้วย
ใช่ แล้วแล้วก็ประโยคสั้นๆว่าดื่มกาแฟกันสักแก้วไหม
เขินจังเลย
อา
ครับ อ่าขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้น้องเบิร์ตน้องเบิร์ตแนะนำท่านท่านผู้ชมผู้ฟังหน่อยครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ชื่อเบิร์นนะครับพี่พิเชษฐ์ชื่อจริงก็พิเชษฐ์ช่างแก้วครับก็
ครับผม
อืม
เป็นเจ้าของเหรอ
ครับผม
ไม่ค่อยคุณไม่ค่อยคุ้นชินไม่ค่อยคุ้นชิน
เบิร์ตเป็นไรล่ะเบิร์ตเป็นไรล่ะ
เป็นคนงานก็ได้
กับกับกับการกับการกับการที่บอกว่าเป็นเจ้าของก็เป็นทุกอย่าง
อ่า
สำหรับ baandemonte
ครับผม
แล้วก็อำแดงคาเฟ่ครับ
อื
อ๋
ครับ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 
ม
อ
คือคุณเบิร์ต เป็นทุกอย่างเนี่ย คือเป็นตั้งแต่คนออกแบบ
ใช่
ครับ
คนแบบว่าก่อสร้างเป็น
ครับ
เป็นทุกอย่างหมดเลยจริงๆ
ครับ ครับ
ไม่เป็น
แล้วเนี่ย
รวม
อย่างเดียวเก็บตังค์ไม่เป็น
เก็บตังค์ไม่เป็น
อ๋อเก็บตังค์ไม่เป็นครับพี่ใช่ครับรวมรวมถึงเช็ดโต๊ะด้วยครับพี่
baandemonte
ครับ
ก็ก็คือสวนพึ่งสวนผึ้ง
สวนผึ้งใช่ครับพี่
นะฮะใช่ซึ่งเรา
มีมีที่เดียว
มีที่เดียวใช่ไหม
ครับ ยังไม่มีที่อื่นครับ
ไม่มีสาขาสองสาขาสาม
ยังครับพี่ยังยังไม่หายเหนื่อยกับที่นี่ครับ
อย่างเงี้ย อ๋อฮะ
อืม
ครับ
น้องเบิร์ตวันนี้มาดื่มกาแฟกันสักแก้วนะครับ
ได้ครับพี่
ได้ขอบพระคุณมากที่รับปากรับคำ
ได้ครับ อยู่อยู่ที่ว่าพี่จะชงแบบไหนให้ผมทานผม
อ๋อ
คือ คือตอนเนี้ยต้องอยู่ที่ไอแล้ว
ครับผม
ฮะ
ว่าไอจะคั่วได้ไหม้หรือว่าคั่วไม่ไหม้
ใช่
ชอบแบบไหม้ไหม้หรือไม่ไหม้
เออ เออลิ อ๋อเอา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 
เอาไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ตอบดีๆนะ
ไม่รู้จะไหม้หรือไม่เลยเนี่ยงง
เอาแบบไม่ไหม้หรือไม่ไหม้หรือ
ครับเอาเอาแบบไม่ไหม้แล้วกันไม่ไหม้แล้ว
เอาไม่ไหม้
ไม่ไหม้
กันฮะฮะ
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
แสดงว่าเป็นคนกินกาแฟเข้มไม่ไหม้
ผมไม่รู้ว่าจะไหม้ก็ไหม้ก็ก็หรือไม่ตรงเนี้ยแหละพี่
ครับผมอ่ะปกต
ครับ
ิเบิร์ตดื่มกาแฟไหมครับ
ผมทานบ้างครับทานบ้างครับ
ครับผม ทานบ้างนี่ขนาดไหนต้องทุกวันสองวันเว้นสามวันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ทานบ้าง ก็ อ่าก็ประมาณสองสองวันสามวัน
อืม
สองวันสามวันเป็นเป็นโดยปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทานกาแฟมากมากเท่าไหร่นักครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับผมครับครับ
ครับครับ
ครับโอเคก่อนจะรู้จักกันมากขึ้นวันนี้เรามาอยู่กันที่ baandemonte
ค่ะ
อ่าสวนผึ้งแล้วก็เดินทางกันมา set up ให้มันเป็น
ครับ แถม
อืม
แคมปิ้งตามสไตล์ของสวัสดีครับ
แทม
ใช
นะครับ
่
วันนี้ซึ่งซึ่งเดินทางกันมาอย่างเช่นเคยนะพี่ไอ้นะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์นะครับเบิร์ตที่ที่ตามกับติดตามรายการมาตลอดก็ก็ต้องขอขอบคุณ
พร็อพครบมาก
โอ้โห พยายามอยู่
ครับ
ต้องขอบคุณเอ่อ Sun and Star ด้วยนะครับเป็น
ก็อุปกรณ์แคมปิ้งสัญชาติไทย
ครับผม
อ๋
นะคะที่แบบเนี่ย
ใช่
อของคนไทยด้วย
มีทุกอย่างครบเหมือนกันเลย
เนี่ยโต๊ะ
อ๋อ
มีรถด้วย อ
เก้าอี้
อ๋อฮะ
า
เก้าอี้ที่นี่ก็จะใช้ของ
เยี่ยมเยี่ยม
Sun and Star ที่เห็น
ใช่
อ๋อใช่ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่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 
อ่า Sun Star แล้วก็เต็นท์เต็นท์สำหรับ โอ้โหแบบ
อา มีหลายขนาด
เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่นะฮะ
อื
ตอนนี้ก็ก็เดินทางมากับมีรถ
ม
มีอุปกรณ์เพิ่มนี่มีรถด้วย
โอ้โห
รถลาก
นี่อเนกประสงค์
นี่เหมาะ
ด้วย
บ้างเปิดข้างหลังอาจจะ
เหมาะเหมาะกับการเหมาะกับการ
โอ้โหเมื่อกี้พี่ลากมานะ
บรรทุกของเลย
พี่ลากหาเบิร์ดไม่เจอเลย
ใช่
หาใครไม่เจอเลย
ลากไป
หาใครไม่เจอ ไม่มีใครเลย ลากมาคนเดียว ตึ๊ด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 โอ้โห ล้อเขาใหญ่ เขาก็เลยลาก ลากผ่านไอ้ไอ้บล็อกหินเนี่ย
อ๋อใช่ครับใช่ครับถ้าถ้าล้อถ้าล้อเล็กจะจะลำบากกว่านี้ถ้าไป
โอ้โหสบายมาก ใช่ครับ
ใช่
เจอที่เป็นหินเป็นทรายแต่ถ้าล้อใหญ่นี่ไปที่ไหนก็ได้
นี่ลอก ลากสบายเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
ถ้าให้ผมนึกถึง
อืม
ครับ
อาจจะไม่ได้เป็นสายแคมปิ้งแบบโอ้โหสายแข็งแคมปิ้งเลย
ครับครับ
ถ้าพูดถึงผมก็เห็นเก้าอี้โต๊ะเนี่ยแบรนด์เนี้ยค่อนข้างใช้ใช้กันเยอะ
ครับผมอ่ะ ใช้กันเยอะ
ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับค่อนข้างจะใช้กันเยอะ
ก็ถ้าสนใจเข้าไปดูในเพจ
ใช่
ครับ
Facebook เพจทางร้านก็นะฮะก็
ครับ
Sun and Star นะครับ
อืม โดยโดยนี่ถือว่าพี่ที่พี่มากันที่สวนผึ้งเนี่ยต้องบอกว่าที่สวนผึ้งเนี่ย
ก็ ครับ
หัวใจหลักของการท่องเที่ยวสวนผึ้งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในความเข้าใจของผม
ครับ
ก็คือการแคมปิ้งนะฮะ
ใช
ครับผม อืม
่
สวนผึ้งเนี่ยเป็นจุดแคมปิ้งของเอ่อปลายทางของนักแคมปิ้งค่อนข้างเยอะสำหรับเมืองไทยเนาะ
ครับ ครับ มันได้นะ มันได้
ใช่ใช่
ใช่
มันโดนมันโดน
ใช่
อากาศก็ได้อากาศกำลังดี
ที่เนี่ย โดนมานานแล้วจ้ะเราโดนมานานแล้วจ้ะ
ร้อนร้อนหรือว่า <laughs> ไม่
<laughs> เป็นหมุดหมายหนึ่งของของนักนักแคมปิ้งแคม camper แคมปิ้ง
ใช่เลยครับที่นี่ที่นี่ใช่เลยครับพี่
ใช่ใช่
ถ้าด้านบนของสวนผึ้งนะครับ
ครับ
ที่เขาไปกางเต็นท์กันตามริมแม่น้ำ
ครับ ครับ
ค่ะ
ริมห้วยเนี่ย
อือฮึ
ที่ผมเคยไปสัมผัสเนี่ยประมาณยี่สิบสิบเก้าเนี่ยมีแน่
อ๋อ
โอ้โฮ
ยี่สิบสิบเก้ามีเลย
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
คือ คืออายุอายุเด็กอายุเด็ก
นั่งนั่งคุยกันก็
อายุเด็กเอาไปด้วย
อ๋อไม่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 ใช่
<laughs> องศาพี่ไอเอ
ไม่ องศาครับอุณหภูมิครับอุณหภูมิ
อพี่ไอก็
นะ
เรื่องนั้นอย่างเดียวอะ
พี่ก็ ไม่พี่พี่
อ๋อ ผมเหรอครับ ขอโทษ
นั่นแหละฮะก็เป็นก็ที่ที่เขาสวนผึ้งที่คนมากางเต็นท์กันเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหต้องมีแน่นอน
อืม ครับ ต้องต้องนะถือว่ามีโอกาสก็ต้องสักครั้งหนึ่ง
ครับยี่สิบสิบเก้าองศาเนี่ยมีเลย ใช่
นะสวนผึ้ง
ต้องได้ลองได้
ใช่
ใช่
ลองนะ
ใช่
แล้วก็วันนี้อย่างที่เห็นพี่ไอกำลังชวนกาแฟก็ต้องมีกาแฟให้เขาดื่ม
คะ อืม ก็นี่เราได้กาแฟรสชาติดี ๆ นะคะ กาแฟดี ๆ จากโรงกาแฟคั่วละมุน
อ๋
ครับอืม
อา
ออยู่อยู่ที่ไหนนะครับพี่
เนี่ยครับ อัมพวา
อยู่ใกล้
อ๋ออยู่ที่อัมพวาอ๋อ
ๆเลย
ใช่
ใกล้ๆ
ใช
อัมพวา
เรานี่เอง
่
แล้วก็เดินทางมากับเรา
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีทั้งเขาเรียกอะไรสานกาแฟที่มาคั่วเองเหมือนสไตล์เรา
อืม อ่า
อืม
แล้วก็หรือว่าจะต้องการ
หรือให้เขาคั่วไว้เลย
คั่วเข้ม คั่วกลาง คั่วอ่อน
ตัวอ่อน
อืม
ก็ได้แล้วแต่หอมที่นี่คุยกับเจ้าของแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบให้ความหมายอย่างเดียวเขาบอกกาแฟที่ดีในการที่คั่วเสร็จแล้วอะเขาบอก
อืม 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 ครับ
ต้องสะอาด
อืมอืม
อืม
จบเลยคำนี้เพราะของ
อืมอืม
ใช่
ดื่มของกินเนี่ยนะ
ใช
อืม่
ถ้าคำว่าสะอาดมีนี่ไม่ต้องพูดถึง
อืมครับครับ
อะไรความความเฟรชความสดชื่น
ครับ
ความสุขอนามัยมันก็จะตามเรามา
มันเป็น
เนี่ย
ความต้องการขั้นพื้นฐาน
ถูกต้องครับ คือความสะอาดเพราะเราของของรับประทาน
ที่ที่ต้องต้อง ใช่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 
เราก็โอเคเลย แล้วก็ แล้วก็สมอย่างคำล่ำลือพอไปทุกครั้ง แล้วก็ เราก็อาศัยเรื่อง เรื่องของการชงกาแฟแบบ slow bar
อ่าครับ
เราไม่ได้มีเครื่องเอ่อ
เราไม่รีบ
ครับ
อ่า เราไม่รีบใช่
อ่าอ่าครับ
เรามีเวลา สาม วันนะ ถ่ายเทปนะ
อืม
อืม
<laughs>
นานไปไหมพี่
ขอบคุณนะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็เริ่มขั้นตอนตั้งแต่คั่ว
<laughs> ครับ
เบิร์ตชอบคั่วกาแฟ เอ้ย ชอบดื่มกาแฟคั่วระดับ
ระดับคั่วอ่อนนะ
เข้ม อ่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับครับ
อืม
ชอบคั่วอ่อน
เป็นคั่วอ่อนใช่
ใช่ครับ texture ที่
ใช่
ที่ชอบคั่วอ่อนเพราะอะไรครับ เพราะว่ารู้สึกมัน
ผมรู้ผมเนื่องจากผมเป็นต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้เป็นคนคอกาแฟขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
ครับผมอืม
ผมแค่รู้สึกว่าถ้านานๆกินทีอะถ้าเรากินคั่วเข้มอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันหนักเกินไป
ครับ ครับ
อืม
ก็เลยก็เลยเน้นไปทางคั่วอ่อน
อืม
รู้สึกว่ากินแล้วมันยัง นุ่มๆสบายๆอยู่
ค่ะ
ครับอืมอืม
อืม นั่นแหละครับครับ
แล้วดื่มเป็นไงครับ เอสเปรสโซ่ อ่า คาปูชิโน่ หรือ
คาปูครับพี่
คาปู
อ๋
ครับครับ
ใช่ไหมอ๋อ ครับผม
อ
ครับครับ
ครับผม
ก็คือต้องมี มี มีส่วนผสมของนมของอะไรเข้ามาช่วย
อ่าใช่
อื
อา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มอืม
ใช่ครับอืม
นี่สายแบบว่าสาย สายอ่อนนะ
สายอ่อน
ใจอ่อน
สายอ่อนจริง
สายอ่อน
อืมอืมอืม
เลยอะ <chuckles>
สายอ่อนครับ <laughs> ไม่ใช่สายแข็ง
อืม
ไม่ใช่สายแข
สายแข็งก็สายแข็งเดนอยู่ดึกพี่
<laughs> หรือว่าจะดึกอย่างอื่นมากกว่านะ เราดึกกับอย่างอื่นมากกว่านะ
<laughs> พี่ก็พาผมเข้าทางนั้นเลย
เอาล่ะ โอเค เบิร์ตเดิม เบิร์ตปัจจุบันทำอะไรอยู่อะครับ
ครับ
งานปกติหรืองานอดิเรก
ก็ ครับโอเคต้อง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 บอกแบบนี้ก่อนครับพี่ว่าการทำบ้าน DeMonte แล้วสวนเอ่อแล้วก็คาเฟ่อำแดงเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อดูแลสถานที่
ครับ
นั่นคือเป้าหมายหลัก
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่าการทำที่ทั้งสองอย่างที่นี่เนี่ยมันจะเป็นมาจะเป็นที่มาของรายได้หลักของเรา
อืม อืม
ครับ
ผมรู้สึกว่า
อืม
ในความเป็นจริงเราไม่กล้าออกตัวด้วยซ้ำไปว่ามันคือรีสอร์ท
ครับผม
อืม
ในความเป็นจริงมันคือบ้าน
อือฮึ
เพราะจุดเริ่มต้นของที่เนี่ยมันก็คือการที่ต้องบอกว่าที่โควิดหนักๆกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยอพยพลูกภรรยา
ครับ
มาอยู่กับคุณพ่อ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยยังเป็นดงกล้วยดงเอ่อมะมะม่วงอยู่เลย
ครับผม
แล้วคราวนี้ก็หนีมาอยู่หนีมาอยู่กับพ่อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะเฮ้ยเราน่าสร้างบ้านเราอยู่นะ
ครับผม
เออเดี๋ยวได้มาอยู่ใกล้ๆพ่ออากาศมันก็โอเคพอโอเคที่เราไม่ไม่กล้าที่บอกว่ามันดีที่สุดนะพี่
ครับผม ครับอืม
ก็ก็เลยสร้างบ้านหลังแรกขึ้นมาก่อน
ครับอืม
ค่ะ
สร้างบ้านหลังแรกหลังจากนั้นน้องสาวบอกน้องสาวผมน้องออมก็บอกว่าเฮ้ยเบิร์ตทำให้ฉันหลังหนึ่งอ่ะก็เลยทำให้น้องสาวก็เป็นบ้านหลังเล็ก
ครับผม ครับ
นะครับ
อืม
หลังจากนั้นมาคุณพ่อคุณแม่หยกก็เฮ้ยมาอยู่บ้านหลังใหญ่เฮ้ยฉันอยากอยู่ก็เลย
ครับ อืม อืม
มาทำ
หลังจากนั้นใครมาบอก
ครับ
ให้สร้างบ้าน เบิร์ตก็จะสร้างในพื้นที่เบิร์ตสร้าง
อืมสร้างสร้างไปเรื่อย <chuckles>
สร้างก็
ณ ตอนนี้เบิร์ตสร้างไปถึงที่คนอื่นแล้ว
ไม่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 ที่เราที่เราที่คนอื่นเขายึดหมดไม่ได้
เอาไม่งั้น โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เรา เรามาคุยกันต่อในระหว่างนี้นะพี่ไอ้นะ
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่
ครับ
แล้วก็
อา
ครับ
กลับมาน่าจะ
ใกล้แล้วเนี่
ได้ได้
อ่ะใกล้ใกล้ไหม้
ยใกล้แล้ว
ใกล้ๆใกล้ๆได้
แล้ว
ได้เบรกแล้ว
อ
โอเค
อ๋อโอเค
า
โอเค งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับครับผม
ได้ครับครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
อืมใกล้แล้ว
อะกลับกันมาต่อใช่ใกล้อะไรครับพี่ไอ
อ่าครับ
ๆใกล้เนี่ย ใกล้
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้
ใกล้แล้วใกล้ได้ทานละ
ใช่ คือใกล้แบบว่า เอ่อ คั่วอ่อนแล้ว
อ
อื
มกลิ่นกำลังหอม
กลิ่นได้กลิ่นไหม
มจริงครับครับ
ครับได้กลิ่นครับได้กลิ่นได้กลิ่น
เนาะ อืมกาแฟเขาดีตรงนี้
อืม เมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้กับเบิร์ดผู้ใจบุญ
อืม ฮะ
นะ
ให้บุญเลยพี่
สร้าง สร้างบ้านไปเรื่อย
<laughs>
ครับ
<chuckles>
จากไอ้หลังแรกอะครับ
ครับ
ที่อพยพหนีมาจาก
โควิดรอบแรก
พระนคร <laughs> กรุงเทพอะนะครับนั่นแหละครับ
ครับแล้วก็กรุงเทพพี่กรุงเทพ ครับครับ
มาจนหลัง สอง หลัง สาม มาเรื่อย ๆ
ครับ
ตอนนั้นก็แค่อยู่อาศัยเอง
ใช่ เราอยู่อาศัยเองพี่
ครับผม
ครับพออยู่อาศัยเองแล้วก็หลังจากที่น้องมา
ครับ
บ้านน้องเกิดขึ้นบ้านคุณแม่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะรักษาพื้นที่ยังไงได้บ้างให้พื้นที่มันมันพร้อม
ครับครับ ครับ
ครับ
มันมัน มันเหมือนเป็น เป็นที่แห่งความสุข เป็นที่แห่งครอบครัวไปเลย
ใช่ถูกครับใช่ครับ
ระยะนั้น ใช่ครับนะครับ
ทุกอย่างมันเกิดจากตรงนั้นเลย
แล้ววิธีคิดเริ่มต้นการบาลันซ์ว่า มาอยู่แล้วมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
จะจัดการยังไงกับมันต่อจนเป็นบ้าน DeMonte
ใช่ถูกครับก็เลยปรึกษากับภรรยาว่าเอ้ยเราแทนที่เราจะควักเงินของเราเพื่อมาดูแลสถานที่ให้มัน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ให้มันสวยอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ก็เลยปรึกษาว่าเราลองเอาบ้านน่ะมาแชร์กันไหม
สร้างมูลค่า
อืม
ก็ก็อาจจะไม่ได้คิดถึงเชิงธุรกิจขนาดนั้นพี่
ครับผม
ก็อาจจะเป็นลักษณะแบ่งแชร์
ครับ
เหมือนคุณมาบ้านเรา
อะฮะ
ลองมาลองมาดูในสิ่งที่เราทำสิคุณชอบไหม
อา ครับ
นั่นแหละครับเหมือนแบ่งปันมากกว่า
เรามาช่วย
ครับผม
มา มาช่วยกันออกค่าน้ำค่าไฟกัน
ครับครับ
อ๋
ประมาณนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ อย่างงี้นี่นะ
นั่นแหละฮะ
อะฮะ
ประมาณนั้น
ก็เลยเกิดเป็น
เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนน่ะ
ก็เลยเป็นโมเดลนี้ใช่
อืม
กี่ปีแล้วครับ model นี้ที่
<chuckles> ประมาณนั้น
ที่ชัด
เออ
ตั้งแต่
บ้าน DeMonte สร้างมาประมาณหนึ่งปีครึ่งครับพี่
ครับหนึ่งปีครับอืม
หนึ่งปีครึ่ง
ๆ
ใช่แล้วก็เนี่ยแหละครับแล้วก็
ฟีดแบ็กเป็นไงครับตอนนั้น?
ต้องต้องบอกว่าพอสร้างเสร็จปุ๊บ
ครับ
ตอนเราสร้างอยู่ในระระหว่างโควิดใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็ได้ใช้พื้นที่ไปด้วย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็โควิดเริ่มซาแล้วก็อารมณ์ของการท่องเที่ยวของของคนเริ่มเริ่มมีมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม เริ่มมีมากขึ้น
อืม
ต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณทุกๆคนที่จองเข้ามา
ครับ
แล้วเข้ามาพักกันกับเราต้อง
อืม
ครับ
บอกว่าเขาให้ความเมตตาเราเลย
ก็เป็นเรื่องบาลันซ์กันนะบางครั้งเรามีความสุขเราก็เผื่อแผ่
ครับ ครับ
แล้วก็
ใช่ใช่
เป็นเป็น เป็นที่พักที่มันเกิดจากไม่ได้ในเชิงธุรกิจ
อืม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับไม่ได้เป็นเชิง
ใช่เป็นเชิงเชิงความ
คือ
ธุรกิจขนาดนั้น
รู้สึก
ครอบครัวอะ
เป็นครอบครัว
เนาะมาอยู่กันแบบ
อืม
อา เพื่อน ๆมาครอบครัวมา
ครับ ครับ
อ่า คนนู้นคนนี้พาพ่อแม่มา เหมือนเพื่อนพาพ่อแม่มาเที่ยว
ครับ อืม
ใช่
อย่างงี้
ใช่ๆๆ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่
พอก็เราเราอย่างที่บอกครับว่า เราไม่ได้คิดว่าเป็นเชิงธุรกิจขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโดย character ทิศทางมันก็จะเป็นบ้านที่
อืม
พ่อชอบ บ้านที่เราชอบ บ้านที่น้องสาวชอบ
ใช่เลยพี่ <chuckles> ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
คน คน feedback ยังไงมาเที่ยวที่ที่มีการจองกัน
ใช่ครับ
โอ้โฮ แบบเสาร์อาทิตย์นี่เต็มทุก ทุก week ทุก week เนี่ย
ครับ
เขา feedback ยังไงครับ ที่ baan DeMonte
ก็ถ้าเราอาจจะไม่ได้มีภูเขาหรือเวิ้งหรือว่าเป็น hilly ที่
ครับผม
อืม
ที่ที่มีศักยภาพขนาดนั้น
ครับผมครับ
ก็จงใจจงใจเลยครับพี่ออกแบบบ้านทุกหลังมาให้เป็นเอ่อมีมุมถ่ายรูปมีมุม corner สำหรับตัวเองที่สามารถจะ
ครับผม ครับผมครับ
อืม
enjoy ได้
ครับผม อืม
อย่างเช่นบ้านหลังใหญ่อย่างเงี้ยครับผมก็
ครับ
โอเคภูเขาอยู่ด้านหน้าผมก็จะทำ
ครับผม
depth ของตัวอาคารทำฝ้าให้สูง
อืม
ครับผม
โล่งโปร่งสบายไปเลย
โปร่งอะฮะ ครับผม
นั่นแหละฮะเพื่อเพื่อที่ให้มุมฉายของ
ครับ
ของพื้นที่กว้างที่สุด
ครับผม
นั่นแหละครับจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด
ไม่อะ มันก็ดูกว้าง
อืม
ๆ เหมือนพาโน
ใช่
อืม
กว้าง ๆใช่
ใช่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 
พาโนรามาเลยล่ะเห็นตรงนั้น
ๆใช่ๆส่วน
ครับ
ส่วนก็มีสวน
ครับ
มีสระว่ายน้ำ มีอะไรก็
ใช่ <chuckles> ครับ
ใช่ ๆเป็นคนชอบสระอะนะพี่ไอ
ครับ
ก็ต้องมีสระ
อืม
<laughs> สอบอะไรพี่
<chuckles> ก็เป็นสระว่ายน้ำ สิ
อ๋อโอเคโอเค
เบิร์ตเข้าใจแล้ว พี่ก็ <laughs> อ้าวเหรอ
โอเคผมก็เข้าใจอย่างนั้นแล้วกันพี่ <chuckles>
เข้าใจแล้วก็มีข้างหน้าก็จะมีเรื่อง
ครับ
เรื่องของ Camping ด้วยใช่ไหมครับ เป็นเป็นเต็นท์
ใช่ครับ
เป็นโดม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม อืม
ใช่ครับก็มีก็มีเต็นท์แล้วข้างในก็เป็นตกแต่งตามสไตล์เอ่อบางทีก็
ครับผม โบฮีเมียน หรือเปล่าครับ
ใช่โบฮีเมียน
โบฮี
ยิปซีแคมปิ้งนะครับก็ตกแต่งแต่ณปัจจุบันก็ให้เป็นที่ถ่ายรูปกับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมเราละ
ครับผมครับผมอืม ครับ ของเรากี่หมื่นอี
อืม
อืม
เคอ เอ เอเคอร์ครับตอนนี้
พื้น อ๋อไม่ถึงไม่
<laughs> ไม่ถึง <laughs>
วัดยังไงไม่ได้เลยพี่ <chuckles> ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นบ้านเล็กๆแล้วกันครับพี่ก็อยู่บนพื้นที่อยู่ประมาณสามไร่
ครับ ครับ
อืม
ครับสามไร่นิดๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเบิร์ตเป็น ค เบิร์ตกับ กับครอบครัวเป็นคนดิไซน์
อืม
เป็นคนวาง เป็นคน หรือว่า
อ่าใช่ครับผมผมเป็นผมเป็นคนเป็นคนออกแบบทั้งหมด
อืม ครับผมอืม
ครับโดยที่ก็เอ่อถกเถียงกับแฟนบ้างว่าฉันอยากได้แบบไหนรูปแบบยังไง
ครับผม โอ้โฮ ไม่ต้องใคร ไม่ต้องอยากรู้ว่าใครชนะนะพี่ใหญ่นะ
<laughs> ใช่
เรา ผม พี่รู้ พี่ไอพอรู้นะ
เถียงกับผู้หญิงพี่
พี่ไอพอรู้นะ เถียงกับแฟน
<chuckles> เถียงเถียงกับผู้หญิงก็อย่าเอาชนะเลย
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ อ๋
ครับ
ไม่มีทางชนะแน่
อ <laughs>
ไม่มีทางชนะอ่านั่นแหละชัดเจน ฮะ
เป็นไงพี่ไอ เริ่มเริ่มน่าจะได้แล้ว
ได้แล้วเนี่ย
ผมว่าน่า
เนี่ยเนี่ย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ๆสีเนี้ย
น่าจะได้ได้แล้วล่ะ
กลิ่นดีสีเริ่ม
ได้แล้ว
อาสีเริ่มสวยแล้ว
สวยแล้วอ่ะ
ใช
อืม
ครั่บ
ๆ เรามี อ่า กาแฟไปแล้ว ก็วันนี้สำหรับเครื่องชงหรืออุปกรณ์ชง
ค่ะ
อ่า moka pot
กาแฟ Moka Pot นะครับ
อ่า
เป็นหนึ่งใน
อืม
Slow Bar เนาะ
อืมใช่
แล้วก็ค่อย ๆ ขืบกันไป ดื่มกินคุยกันไปนะครับ
อืม
ครับ
ต้องขอขอบคุณ Atom Coffee
ค่ะ
นะครับ เป็นแบรนด์
อ่า อ๋อ
อ่า เป็นแบรนด์หม้อต้มกาแฟ
อืม
อืม อะตอมนะ
Atom Coffee ก็เป็นเพื่อน
ครับ
ๆ กัน
พอมันเป็น slow bar มันได้เนี่ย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 แหละคือเสน่ห์คนหนึ่ง
ครับผม
นั่งคุยกันไป
คนหนึ่งคั่วกาแฟอีกคนหนึ่งคุย
ครับผม ใช่ ใช่
ผมว่ามันมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นชีวิตจริงอ่ะ
ใช่ ชีวิตแคมป์อะนะ
อืม
ต้อง ต้องแบ่งหน้าที่กันนะพี่ไอ
ใช่
ใช่ต้องช่วยกัน
นะแบ่งหน้าที่กัน แล้วแต่ความถนัด
โดยเฉพาะการตั้งเต็นท์เนี่ยค่ะ
อ่าครับ
ต้องช่วยกัน
ใช่
ครับ
ต้องช่วย
จริง
เมื่อเมื่อกี้ผมเห็นผมเห็นกลางอยู่คนเดียว
กันแต่ โอ้โฮ เออ
<chuckles>
อ้าว แสดงว่าเบิร์ดเห็น
อ๋อผมเห็น
แต่พี่ไม่เห็นเบิร์ด
อ๋อ
เบิร์ดแอบมองอยู่
ๆ ไม่งั้นน่ะจะเรียกมา
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวเ
ช่วยกันเลยสาม
ครับ
ป็นเป็นเป็น
คนเลย
อ๋อ
เป้าเลยเป็น
<laughs>
อย่างงี้นี่เองมองไม่เห็นใครเลยครับ
เป้าเลย
ทั้ง resort ทั้ง
อา
ไม่บอกเราเราจะมา
บ้านพัก อ๋
กางกันอยู่สอง
ช่วย
คนแบบ
อ
เอ๊ะ
โอเค ก็เป็นเรื่องหน้าที่การแคมปิงกัน
โอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้น้องๆวัยรุ่นนักศึกษาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาแนวนี้กันเยอะฮะใช่
ง่ายๆมาแนวนี้นะ เดี๋ยวนี้แคม
ใช่
ใช่
ปิงก็
แต่ ส เสน่ห์ของแคมป์อีกอย่าง อย่างที่ที่
อือฮึ
ที่บอกอะค่ะว่าโอเค
ครับ
มันได้มานั่งใช้ชีวิต คือมันได้เอาตัวเราอะออกมาจากมือถือ
อืม
ออกมาจากอะไร
อืม
ใช่ใช่ๆ
บ้างเนาะเนี่ยมานั่งคุยกัน
ใช่ๆ
นั่ง
ๆ
อืม
เล่น ทำนู่นทำนี่ ให้กิจกรรมคนนู้นคนนี้ไป
อืมก็ให้ธรรมชาติบำบัดไป
ค่ะเดี๋ยวสัก
นะครับ
ใช่
พักหนึ่งพอทำทุกอย่างได้แล้วหยิบมือถือมาเล่นกันต่อ
อืม
ครับผม
<laughs>
ก็ก็อย่างน้อยก็ลดละมันหน่อย
<laughs> อ
ครับครับ
<chuckles> นิดหน่อย
า
ใช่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 
ก็ยังดี โอเค งั้นเราเบรกกันสักครู่ครับ เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าได้กินแน่นอนแล้วค่ะ
กลับมาคุยกันต่อ ใช่ ๆ
อ่า
สนับสนุนโดย Big Blue โอ ทู Ionizer
อะ
โอเค
กินได้แล้วพี่นัท
ได้ นับว่าฝีมือ
อื้อฮือ
ฝีไม้ในการคั่วดีขึ้นนะครับ
อ๋อกินได้ครับกินได้ครับ
ว้าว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  โชว์หน่อย พี่ไอโชว์หน่อย
อืมอืม
ใช่ ก็เม็ดมะขามนะครับ
โอ๊ย
อืมกาแฟพี่กาแฟ
<laughs> กาแฟ โอเค
ครับครับ
อะ พี่ไอ มา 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 blend มา blend มา
เอาแล้วได้นี่รู้สึกกดดันยังไงไม่รู้นะ <laughs> เวลามันเวลาจะเทลงไปเนี่ย
<laughs> เข้านี่เลยก็ได้พี่เบิร์ด
โอเค
อร่อยเนี่ยแหละ อร่อยอย่างงั้นน่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละที่เสน่ห์แคมปิ้งล่ะ
อ
อ้าวเหรอ
ใช่
า
สกปรกว่ะ
ไม่ไม่
สกปรกอย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
<laughs>
หอมนะเนี่ย
หอมหอม
เดี๋ยว
หอม
อยู่
ตอนบด เดี๋ยวตอนบดน่ะจะได้กลิ่นแบบชัดเลย
ใช่ครับ สโลบานไปนะครับ เคย เคยคิดไหมครับว่า ว่า ว่าเราจะเป็นที่รู้จักกับ กับสิ่งที่เราทำ เริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่ได้มีทิศทางไปเรื่องของธุรกิจ
ไม่เคยเลยพี่
เหรอรู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง?
ไม่เคยคิดอะไรเลยพี่เพราะว่าทำอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำ
ครับ
นะครับออกแบบบนพื้นฐานที่เออจดจำภาพเวลาเราไปท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม
ภาพที่นี่สวยนะอาคารเป็นแบบนี้นะเออบรรยากาศแบบนี้นะ
ครับ อืม ๆ ก็มาใช้กับบ้านเรากับ
แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเราจะทำอะไรก็ก็หยิบสิ่งนั้นมา
ครับ คนมาพักเขา
ครับ
feedback ยังไงบ้าง ทำไมถึง ถึง ถึง ถึงแนะนำหรือแบบมาพักกันที่นี่ เขาชอบอะไร?
ผมคิดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศของครอบครัวมากกว่าพี่
อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากถ้าลองดูตามเอ่อบ้านทุกหลังของเราอะส่วนมากออกแบบมาเพื่ออยู่กับครอบครัว
ครับผม
มาเพื่อนฝูงกันอย่างเช่นบ้านหลังใหญ่มากันเอ่อสิบห้าคนสิบหกคน
ครับ โอ้โฮใช่อ๋อ
อยู่ได้เลย
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็มี activity ทำ
ครับผม
ของตัวเอง
อืม
เย็นหมูกระทะ
อือฮึ
ใคร อยากจะแช่จากุซซี่ก็แช่ไปก็ว่ากันไป
โอ้โฮอาใช่ๆเพราะมันมันมันเริ่มต้นด้วยความเป็นครอบครัว
นั่นแหละครับ อารมณ์คงเป็นอย่างนั้น
ใช
เป็น
ใช่
่
ฟังก์ชันครอบครัว มันก็เลยตอบโจทย์คนที่มาเป็นครอบครัว
อืม
Family
ใช่
หมู่เพื่อน
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้นะอันเนี้ย
ใช่ นะนะ ใช่ มันก็เป็นเสน่ห์ไปเลย
อืม
มัน จริง ๆ มันเป็นคาแรกเตอร์โดยไม่
<chuckles>
ใช
ตั้งใจว่า
่
นี่คือความเป็นครอบครัว
ครับ
มาหรือว่าแต่หนุ่มสาวอะไรก็มาได้
ใช่
คู่รัก
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ๆ
พี่ ใช่ครับก็มีมุมถ่าย
ๆแล้วก็
อยาก อยากจะเบรกสักนิดหนึ่ง
รูปให้เพื่อน
ตาย ๆ ๆ ๆ
ๆดีคือดี
ตายเห็นไหมตายไหม
โอ๊ย
คือดีคือดีครับคือ
ตายไหม แนะนำ
โอ้โฮ
ดีเลย
ว่าเขาเขาโอ
ละมุนมากอะ
หอมมากครับ
เคใช่
หอมมากหอมมาก
เออหอมมากอะ
ๆ ๆ ๆ ก็เลย ก็เลยมาเป็น
อืม
หลังจากนั้นเรา เราก็เจอโควิดอีก
ใช่
อีก แปดร้อยกว่ารอบ <laughs> สองรอบ
รอบสอง <chuckles> สองรอบพี่รอบสอง รอบสอง
รอบ สอง ก็
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ สถานะที่ ที่ทุกคนเจอแล้วล่ะ
ใช่ๆทุกคนต้องเจอ
มันเป็นเรื่องของการเบรกเบรกทุก ๆ อย่างบนโลกใบนี้
ใช่ๆ
ใช่ ๆก็
ๆ
แต่เราก็ยัง ที่นี่ก็ยังเป็นที่อิงหนีกรุงได้เราอยู่ ก็ ก็ยังตอบโจทย์ความเป็นครอบครัว
ใช่ ใช่ครับก็
นะอืม
ก็ยังมาที่นี่ได้อยู่
ครับผมอืม
ก็ อ อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง เราฉีดวัคซีนครบถ้วนกันทุกคนแล้วสอง
ครับ ครับ
ก็เรารู้สึกว่า เราต้อง จะต้องอยู่กับมันแล้วอะ
ครับผม
ไม่
ก็เลยพยายาม protect ตัวเองแล้วกัน
ครับผมครับ
พี่ว่าอีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือตรงนี้เนี่ยอากาศมันโปร่งมากนะ
อือฮึ
มันโล่งอะ
เหรอครับ
ครับ
มันโล่ง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเรามาถึงปุ๊บ แล้ว แล้วโดยที่คนก็ไม่ได้พลุกพล่านมากมาย
ครับ
เงี้ยค่ะ
อือฮึ
คืออยู่สบายนะ หายใจได้
อืม
อืมครับ
ดีกว่าถ้าอยู่กับในเมืองแล้วคนเยอะ ๆ มันจะหายใจแบบลำบากมาก
อืม
แล้วเราก็จะกลัวกันด้วย
อืม
ครับ ครับครับ
แล้วความเป็นครอบครัวมันก็จะมีความ
ใช่
protect ดูแลซึ่งกันและกัน
ใช
ใช่ครับใช่
่
ๆ
แล้วมันเหมือน เหมือน มันเหมือนเป็นแรงดึงกันอยู่ว่า
<clears throat>
โอเคครอบครัวฉัน
อืม
ฉันก็ต้องดูแลครอบครัวฉันก็ต้องดูแล
ครับ
แล้วมาอยู่ใน
อืม
ใน resort ใน DeMonte ที่
ครับ
ที่ต่างครอบครัวดูแลกัน ถึงอาจจะจอยกันบ้านห่าง
ครับ
ๆ กัน แต่ก็มีความปลอดภัย
อืม
ไม่ใช่แบบตัวใคร
อืม
อือฮึ
ตัวมัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับ
อาจจะ อาจจะมุมหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
อืมใช่ๆเป็นเป็นมุมที่หลบความวุ่นวาย
นะแต่เราก็เห็นถึงความดี ดีงามมันอยู่ ใช่
นั่นแหละครับ
ใช่ ๆ ๆก็ถือว่าถ้า
<chuckles> ครับ
ถ้าพูดถึงโควิด เบิร์ดก็ไม่ได้มีอาการเจ็บปวดเจ็บร้าวเหมือนคนอื่น
อือฮึ ไม่ครับ
อืม
นะเพราะเราไม่ได้เริ่มต้นจากธุรกิจ
ครับ อ๋อครับเนื่อง
มากมากมายนัก
เนื่อง เนื่องจากว่าผมโดย โดยส่วนตัวของผมแล้วอะ ครอบครัวผมมีธุรกิจอื่นที่เป็นหลักอยู่
ครับ
อืม
พอ แต่ธุรกิจอื่นก็กระทบ เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนกระทบ
กระทบ
อืม
กัน
ครับผม
นะครับ แต่เราอาจจะอยู่ในสภาวะที่ เอ่อ ยังไม่มากมายนัก
ครับผม อะฮะ
ครับ พอขยับเขยื้อนได้
ครับผม
ที่จะมาทำอะไรที่เป็นความสุขให้กับเราเพิ่มเติมได้
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เขาไม่ได้ทำ
ก็เบรก
resort อะ เขาทำความสุข
ก็เบรก
<laughs>
จบไหม
เบรก
ครับ
พี่ไอ
เอาไว้ก่อนไอ้เบรกไอ้ตรงส่วนที่กระทบเอาไว้ซึ่งแสดงว่าจริง
ครับ อือฮึ
ๆ แล้วเนี่ย เป็น เป็นข้อคิดของคนที่ใช้ชีวิตนะ
ครับ
ต้องไม่ประมาทไอ้วันที่เรามีกำลัง
อือฮึ ครับ
เรามีแรง เรามี เรามีโอกาส
อือฮึ
ในการทำมาหากินเนาะ ก็ต้องเก็บกันไว้บ้าง
ครับ
อืม
ครับอ
อยากจะต้มมาก
เดี๋ยว
ๆเลย
า
เพราะว่ากลิ่นมันแบบ
อยากแล้ว อะฮะ
อยากจะให้ดมอีกสักรอบ
โอเค
กลิ่นยั่วยวนมาก
ยั่วมากยั่วมาก
มันแบบ มันหอมแบบ
เอาจริง ๆ นะ
มันหอมแบบ เหมือนอะไรอะ
เนี่ยแหละ
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
อืมดีอ่ะกินดีกินดี
ดมดิดมดิ
ดีไหม ดีไหม
ดีกินดี
กลิ่นดีมาก
อืม
ชอบครับลองดูพี่
ดูดิ
พูดถึงใน ใน ในมุมของคนดื่มกาแฟหน่อย
อืมครับ
ปกติมีเพื่อนดื่มกาแฟ
มีครับเยอะครับพี่
มีอะไร ใช่ๆ
ครับ
รู้สึกไงกับการดื่มกาแฟ เห็น เห็นสังคมการดื่มกาแฟ การแชร์
มันก็มันมันก็เป็นอีกสังคมหนึ่งอะพี่อย่างเพื่อนผมที่รู้จักกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นคนที่ดื่มกาแฟแบบกลางคืนก็ดื่มนะ
ครับ
อืม
เออแต่ผมก็ถามเอ้ยแล้วไม่ไม่รู้สึกแบบยังไงนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเหรอเขาบอกว่าไม่รู้ดิมันมันมันอะไร
ครับ ๆ
บางคนกาแฟไม่เป็นผลไหม
เสพติดเสพติดสิ่งนั้นไปแล้ว
บางบางคนกาแฟ
อือ ๆๆ
อ่า
ไม่ผลกับเรื่องของการนอนเลยนะ
ครับ
ครับผม
อ่า
คือดื่มได้ตลอดเวลาเลยอะ
ใช่ๆๆ
เออฮะฮะ
จริง ๆกาแฟมันมีความเป็นทั้งทั้งให้ง่วงก็มี
อืม อืม ครับ
กับการทั้งให้ตื่นตัว
อ๋อก็มีอะฮะ
มีครับ ก โดยฤทธิ์กาแฟมันอยู่ที่ ที่ปฏิกิริยาร่างกายของแต่ละคน
อาครับครับ
อันนี้โดย เนเชอร์ของกาแฟเลย
อา
เพราะฉะนั้นคือ ไม่แปลกดื่มกาแฟแล้วง่วงเคยเจอไหมครับ
ครับ ครับครับครับ
หรือดื่มกาแฟแล้วตื่นตัว
ก็เพื่อนผมก็นอนได้ปกติ
ใช่ครับใช่ๆแต่
ไม่มีไอ้นี่อะไร
แต่มันลักษณะของร่างกายแต่ละคน
อืมอือฮึ
ใช่ไหมก็ ก็
ครับ
ก็เป็นอีก อีกเครื่องดื่มหนึ่งที่มันเป็นสากลมากๆ
โอ้โฮพี่ใช่ๆ
นะมัน มันเป็นที่รับรู้กันทั้ง ทั้งโลก แล้วก็
ใช่ใช่
แล้วก็มันก็จะช่วยเรา หรือแม้กระทั่งวันนี้ กาแฟก็เป็นเหตุให้เราได้เจอกัน
ใช่ครับถูกครับพี่นั่นแหละที่ที่เป็นเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของกาแฟเนาะ
ใช่นะนะก็เลย เนาะ ใช่ๆๆใช่
ทำให้มี topic เรื่องในการคุยกันได้
ก็เราก็เรารู้จักกันเพราะกาแฟด้วยไง
อืม ใช่ๆ
อ้อใช่
คิดว่าวิกฤตแห่งโควิดก็น่าจะเป็นโอกาส
ครับ
นะๆ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรื่องราวเหล่านี้นะพี่ใหญ่นะ
ครับ
อือฮึ
เรากลับไปคุยกันอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะ
สัปดาห์หน้า
นะพี่เบิร์ดนะ
ได้ครับ
สัปดาห์หน้า
ได้ครับ
สงสารพี่หน่อย พี่กางเต็นท์มานาน สามเบรกคงไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามากางเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
พอแล้วครับ เนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วเบิร์ดก็
อ๋อ โอเคโอเค
นะนะ นะ
ครับ
ติดตามกันได้นะครับ รายการสวัสดีครับ มาชวนกันดื่มกาแฟ ชวนกันคุย แล้วก็ฝากดูฝากแชร์ดูในเพจด้วยนะพี่ไอ้นะ แล้วก็มีเพจมีอะไรขึ้น
ค่ะ
ขึ้นให้ตลอดนะครับ ก็เอาไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ คือแชร์ให้เรา
ครับ
<laughs> นะครับ วันนี้ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยว
รายการรายการจะได้มีหลายๆเทปอยู่กันไปนานๆครับ
ใช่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 
ครับ
แล้วก็จะได้ติดตามแล้วไปหาคนที่น่าสนใจพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้ไปก่อนนะ
ครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ